อินฟลูเอนเซอร์ถอยไป ทั่วโลกคลั่งหมูเด้ง ภายหลังกรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา ฮิปโปโปเตมัสแคระชื่อหมูเด้ง เกิดในสวนสัตว์เขาเขียวของไทย ชื่อเสียงเริ่มต้นด้วยการเล่นน้ำ กัดเล่นไลกาด วิ่งกระโดดจนหมดแรงแบตเตอรี่แล้วหลับไป สร้างปรากฏการณ์ดังกระฉ่อน กลายเป็นไอคอนซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก จากความน่ารักสุดขีดของเธอ ครอบครองแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียทั้งหมด สื่อต่างประเทศหลายแห่งรวมถึงนิตยสารไทม์บอกว่าเธอเป็นไอคอนและตำนาน แบรนด์ความงามชื่อดังอย่างซีโฟราก็ได้เปิดตัวคู่มือการแต่งหน้า ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสไตล์หมูเด้ง มีคนหัวใสเปิดตัวสกุลเงินดิจิทัล ชื่อหมูเด้งคอน มูลค่าเพิ่มขึ้นถึง 1,400% ในเวลาไม่ถึง 3 สัปดาห์ ถึงขนาดรายการทีวีอเมริกันทำคอนเทนต์สนุกสนาน บรรจุชื่อเป็นนักการเมืองผู้สมัครประธานาธิบดีสหรัฐ ผลโหวตชนะคะแนนขาดลอยเหนือผู้สมัครอีก2คน เพิ่มจำนวนผู้เข้าชมสวนสัตว์ดังกล่าวอย่างมาก จนต้องประกาศถ่ายทอดสดจากรีสอร์ทของหมูเด้ง เพื่อให้ FC ติดตามได้ตลอดเวลา ฮิปโปโปเตมัสแคระหรือเรียกสั้นๆว่าฮิปโปแคระจัดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกินพืช เป็นสายพันธุ์เก่าแก่หลายล้านปี ที่ยังสามารถคงดำรงเผ่าพันธุ์มาได้จนถึงปัจจุบัน มีรูปร่างทั่วไปคล้ายฮิปโปโปเตมัส แต่มีขนาดเล็กเพียง 10% เท่านั้น คาดว่าเป็นผลมาจากการวิวัฒนาการ เพื่อให้มีความเหมาะสมกับการอาศัยหรือหากินบนบก อายุขัยในที่เลี้ยงราว 30-55 ปี แต่ถ้าปล่อยไปอยู่ในธรรมชาติจะมีอายุสั้นกว่านี้ เพราะถูกล่าหรือรังแก ตัวผู้เรียกว่า bull ตัวเมียเรียกว่า cow ลูกตัวเล็กเรียกว่า calf ส่วนฝูงเรียกว่า herd หรือ blow สีผิวเขียวเข้มหรือน้ำตาลเข้ม ส่วนหัวจะกลมผิวหนังเรียบลื่น ตามลำตัวแทบไม่มีขน หรือมีเพียงไม่กี่เส้นที่บริเวณริมฝีปากและหาง สารคัดหลั่งสีเข้มที่ร่างกาย ผลิตออกมาจากต่อมใต้ผิวหนัง เพื่อป้องกันแสงแดดและรังสี UV เนื่องจากผิวหนังนั้นบอบบางมาก มีอุปนิสัยและพฤติกรรมรักสันโดษ อยู่ตามลำพังเพียงตัวเดียว ขี้อาย และหวาดกลัว ประสาทการมองเห็นไม่ดี แต่ประสาทการดมกลิ่นดีเยี่ยม กินอาหารพวกพืชผักชนิดต่างๆ เช่นมันเทศ ผลไม้ที่หล่นตามพื้น หญ้า รวมถึงกินดินโป่งเพิ่มธาตุอาหารแก่ร่างกาย พบกระจายพันธุ์ได้เฉพาะในพื้นที่ชุ่มน้ำ ในป่าดิบชื้นของแอฟริกาตะวันตกเท่านั้น คือแถบประเทศไลบีเรีย กินี เซียราลีโอน และโกตดิวัว แต่อาจสูญพันธุ์ไปแล้วที่ไนจีเรีย ในธรรมชาติเป็นสัตว์หากินกลางคืน ในเวลากลางวันจะหลบซ่อนตัวหรือแช่น้ำ รวมตัวกันเฉพาะในฤดูผสมพันธุ์ ชอบใช้เขี้ยวคู่หน้าที่แหลมยาว ขุดโพรงดินริมตลิ่งน้ำเป็นที่อยู่อาศัย ในที่มีกิ่งไม้หรือรากไม้ หรือวัสดุธรรมชาติต่างๆมาปกปิดไว้ความยาวของโพรงถึง 9 เมตรใหญ่กว่าขนาดลำตัว มักมีทางเข้ามากกว่า1ทางโดยจะดำน้ำเข้าไปและคาดว่าใช้เป็นที่เลี้ยงดูลูกอ่อนด้วย ประกาศอาณาเขตด้วยการถ่ายปัสสาวะและมูลโดยใช้หางสะบัดใส่ตามโคนต้นไม้หรือตามทางเดิน มีพฤติกรรมในการปล่อยฟีโรโมนคล้ายแมวเมื่อตัวเดิมเดินมาพบกับฟีโรโมนของตนเอง จะเป็นแรงกระตุ้นให้รู้สึกสดชื่นและคึกคักเหมือนหมูเด้งในธรรมชาติจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากถูกคุกคามถิ่นที่อยู่อาศัยเพราะการตัดไม้ทำลายป่าถูกล่าเพื่อเอาเนื้อมาบริโภคคล้ายหมูป่า และนำหนังมาทำเป็นแส้ของชาวพื้นเมืองแอฟริกาด้วยเพราะบางประเทศไม่มีกฎหมายคุ้มครอง ปัจจุบันสัตว์ชนิดนี้ในธรรมชาติเหลือเพียงไม่เกิน 3,000 ตัวแต่ในสวนสัตว์ทั่วทั้งโลกมีราว 350 ตัว และมีการคลอดลูกเพิ่มในประเทศไทยมีเลี้ยงเช่นที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวและสวนสัตว์เชียงใหม่ สรุปว่าฮิปโปโปเตมัสแคระเป็นสัตว์สงวนใกล้สูญพันธุ์การปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติอายุขัยจะสั้น ยิ่งเสี่ยงสูญพันธุ์หนักกว่าการเลี้ยงดูในสวนสัตว์ราว 11.6% เป็นสัดส่วนที่เหมาะสมการดูแลที่ดีปกป้องให้ปลอดภัยไม่ถือเป็นการทรมานสัตว์แต่อย่างใดแต่ช่วยดำรงสายพันธุ์พวกเขาด้วยซ้ำ การที่หมูเด้งเกิดในไทยเป็นพรหมลิขิตที่ทำร่วมกันไว้ให้เธอช่วยขยายพันธุ์ลูกหลานสไตล์เด้งในอนาคต คุณหนูหมูเด้งจะเป็นตำนานในไทยจนเป็นสาวมีคู่ครองและจะกลายเป็นคุณย่าเด้งในอีก55 ปีนั่นเอง โปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป